มีคนมาถามว่าครูช่วยวิเคราะห์หน่อยทำไมช่วงนี้นะครับโพลถึงออกมาว่าคนเนี่ยอยากให้ลุงตู่กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งซึ่งมีคะแนนสูงมากนะครับก็อยากจะตอบไปอย่างนี้ครับ ตั้งแต่ทางคลิปของคุณแพทองธารมานั้นนะครับเนาะก็ทำให้คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยและก็ตัวนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยก็หล่นหายลงไปนะครับนะแล้วก็คุณทักษิณเองก็หายเงียบไปพักหนึ่งก็คงไปคิดหรือจะไปแก้สถานการณ์อย่างไรที่จะ กลับมากู้สถานการณ์ความไม่เชื่อมั่นของพรรคเพื่อไทยนะแล้วคุณทักษิณก็ได้ออก รายการ ทีวีเนชั่น55 ปีนะครับเมื่อวันที่9นะครับก็ได้ตอบทุกประเด็นนะครับที่3บก.ได้ถามนะครับเพื่อจะ แก้ปัญหาผ่าทางตันของประเทศอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของต่างประเทศแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจถูกไหมครับนะคุณทักษิณก็แสดงวิสัยทัศน์ออกมาเต็มที่ซึ่งก็มีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์แต่เนื่องจากการวิพากษ์วิจารณ์ของคุณทักษิณนะครับนะ การตอบคำถามคุณทักษิณน่ะมีหลายคนก็ยังไม่มีความเชื่อมั่นว่าจะทำได้ไหมเพราะที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทำได้เลยนะครับนะแล้วก็การเจรจาภาษีทรงภาษีทำอะไรก็ไม่มีแม้ว่าคุณทักษิณก็พยายามที่จะ take action แล้วนะครับคนก็ยังไม่เชื่อมั่นไม่ไว้วางใจทีนี้พอไม่เชื่อมั่นไม่ไว้วางใจพอมีโทรมาถามนะโทรมาถามเนาะคนก็ยังแหมยังก็เลยไม่ไว้วางใจก็ไม่รู้จะไปที่ไหนพอมีแต่เขาถามแต่แคนดิเดตแล้วก็เลยไปลงลุงตู่นะครับนั่นก็คือกระแสส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าคุณลุงตู่เนี่ยแม้ว่าจะไม่มีความรู้ความสามารถในการที่จะพัฒนาประเทศได้แต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีความเขาเรียกนะยังมีความแบบ ตรงไปตรงมาว่ากันนะครับนะมีความภาวะผู้นำเป็นตรงไปตรงมามากกว่าคุณทักษิณกับคุณอุ๊งอิ๊งที่เหมือนพูดแล้วเหมือนมีเหลี่ยมมีความไม่น่าเชื่อถือนะแต่คุณลุงตู่เนี่ยเขามีความตรงไปตรงมามีความน่าเชื่อถือที่แม้ว่าจะทำให้เห็นแล้วว่าเชื่อถือว่าทำไม่ได้แต่เขาก็ตรงไปตรงมาว่างั้นเถอะนะคนก็ไปเลือก ไปสนับคะแนนเสียงเลยไปลงที่ลุงตู่เยอะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับนะเดี๋ยวคุณคอยรอดูนะครับหลังจากวันที่18กรกฎาคมเนี่ยนะครับนะที่ทาง The Nation นะครับนะ เขาเชิญ คุณธนาธรไปออกรายการ ทีวี55 ปีของเนชั่นเหมือนกันและก็คงจะตอบทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเมืองเศรษฐกิจสังคมว่าจะผ่าทางตันได้อย่างไรผมก็เชื่อว่าคุณธนาธรก็จะใช้วิสัยทัศน์จะใช้ประสบการณ์และก็จะใช้ นโยบายที่ตัวเองเคยคิดที่จะทำผลักดันให้ประเทศ ผ่าทางตันหรือหลุดจากวงจรที่มันไม่ควรจะเป็นแบบที่ทุกวันนี้ถูกไหมผมก็เชื่อว่าคุณธนาธรเนี่ยจะสามารถที่จะตอบคำถามและเคลียร์คำถามสำหรับคนที่ข้องใจคุณธนาธรได้ทั้งหมดนะครับในวันที่ 18 กรกฎาคมนี้เวลา 16:30 นะถึง 2 ทุ่มทางเนชั่นนะครับนะฝากทุกท่านลองติดตามกันดูและผมเชื่อว่าถ้าคุณฟังคุณธนาธรแล้วนะครับนะหลังจากวันที่คุณฟังธนาธรแล้วทุกคนเนี่ยครับผมเชื่อว่าคะแนนความเชื่อมั่นของพรรคเพื่อไทยหรือคนที่เรียกหาลุงตู่มันก็จะลดหายไปเองสุดท้ายนะครับนะมันก็จะให้ประชาชนเริ่มมีความหวังนะครับรอดูนะครับว่าหลังจากวันที่ 18 นะผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยก็จะได้เห็นความหวังของประเทศไทยในการที่จะ มีทิศทางที่จะหลุดวง หลุดทางตันทางนี้แล้วก็จะก้าวไปสู่การพัฒนาอย่างไรนะครับนะรอติดตามดูติดตามชมนะครับวิสัยทัศน์ของคุณธนาธรในวันที่ 18 ครับและเชื่อมั่นครับว่าทุกคนจะมีความหวังครับ